สวัสดีค่ะ มารู้จักกับบอนสีบ้านปอนอีกหนึ่งตัวนะคะ น้องชื่อว่าดาวเพียงดินค่ะ นี่นะคะ แต่ถ้าน้องป้ายหรือด่างนะคะ น้องก็จะกลายเป็นณเมืองนนท์นะคะ นี่เลย ดาวเพียงดินสวยๆเลยค่ะทุกคน ใบน้องสวยนะคะ แบบนี้เลย น้องดาวเพียงดิน ปีที่แล้วราคาแรงมากเลยนะคะทุกคน แต่ช่วงนี้ใครที่รักบอนสี ชื่นชอบในความสวยของบอนสีนะคะ หามาสะสมได้นะคะ น้องเลี้ยงง่ายค่ะ น้องดาวเพียงดินนะคะ ตอนนี้อยู่ในกระถางสี่นะคะ ปอนยังไม่ทันได้เปลี่ยนให้น้องเลย แต่น้องโตมากเลยค่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนกระถางน้องจะโตกว่านี้ค่ะ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้มีสามต้น ปอนจะจับรวมเป็นฟอร์มกอสวยๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามฝากให้กำลังใจปอนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ